หา แต่เป็นไปบ่ได้ หูอยู่เต็มหัวใจตลอดเวลา หากก็หากเจ้าเท่าฟ้า แต่ตีตรงมองที่ว่าอายบ่คู่ควร บ่ อย่ากวนหัวใจ บ่อยากเห็นให้ไผ ต่อไผมองเจ้าบ่ดี ชีวิต อ้ายก็พอส่ำนี้ ไปเอ่อ กดสิวมานะครับ สิวไปชัดเจนนิดหน่อย ชีวิต อ้ายก็พอส่ำนี้ ถึกแล้วที่คนดีเลือกอวยทางใหม่ ก่อนขี้ดินบ่มีค่าบุญพลา บ่สมนางแค่ได้หัก อยู่ห่างๆก็ สุขใจ วาสนา อ้ายบ่ถึงบ่อาจสิดึงลงมาข้างกายขอให้เจ้า ย่างไป ตามใจต้องการ ก้อนขี้ดิน บ่มีค่าบุญพลา บ่สมนางแค่ได้หัก อยู่ห่างๆ ก็ สุขใจ วาสนา อ้ายบ่ถึงบ่อาจสิดึงลงมาข้างกาย ขอให้เจ้า ย่างไป ตามใจต้องการ ไปกดสิวมาครับ หน้าก็เลยเยินแบบนี้ครับ ไปกดสิวมากครับพี่น้อง บ่ อยากกวนหัวใจ มาเล่นกับน้องๆซอยตันนะครับ พี่พี่จ๋าพี่พี่จ๋า เอาเพลงอะไรครับ ก่อนที่อันนี้มาไล่มามาไล่สดสื่อเลยนี่จักน้อยหนึ่งสื่อเลยนี่ เอ่อ ก่อนขี้ดิน บ่มีค่าบุญพลา บ่สมนางแค่ได้ห่างอยู่ห่างๆก็สุขใจ วาสนาอ้ายบ่ถึงบ่อาจสิดึงลงมาข้างกายขอให้เจ้า ย่างไป ตามใจต้องการ อ้าว คุณขอมาเราจัดให้ มาไลฟ์แป๊บเดียวครับ <coughs> มา อ่ะโอเค คาโปสีชุบ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นจะพันจะผ่านไป คนที่คอยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นจะบัดได้กลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง หน้าไป ไปกดสิวมานะครับ <laughs> มันมีอุดตันนิดๆหน่อยๆ ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลมเจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัด
บอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ลม เจ้า เอ๋ย
ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา อันนี้เฝ้าเฝ้าบ้านให้สายตันนะครับ ลม เจ้าข้า พัดพา เธอมา ได้ไหม รอปฏิทิน ก็ขอบคุณมากๆนะครับปฏิทินของนุกตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ เปิดตัวนะครับ เดือนนี้แน่นอนครับเดือนนี้แน่นอน ขายวางขายเดือนนี้แน่นอนครับ น่าถึง
เพราะว่าใส่ อ่า เรียกว่าอะไรใส่ยาชา ใส่ยาชา <coughs> รอนะครับขอบคุณครับขนาดซิวยังรอ มันเป็นแอปหรือเปล่าครับคุณพี่ เราดูทั้งคู่เลย <laughs> เอาไปไปก็ไลฟ์
บอก ก็ผมมาไลฟ์แป๊บเดียวครับมาไลฟ์แป๊บเดียวมาไลฟ์แป๊บเดียว พอดีมาเล่นกับน้องๆซอยตันนะครับ กำลังมามาเล่นกับน้องๆซอยตันครับวันนี้ไม่ได้เจอนานนะครับก่อนที่จะไปสู้งานนะครับมาเอากำลังใจกับน้องๆเอากำลังใจกับครอบครัวมาแล้วมาเอากำลังใจกับน้องๆก่อน ไม่ได้เจอกันนานปีใหม่ก็ไม่ได้อยู่กับน้อง ก็เลยมาเล่นกันมาได้หนึ่งแล้วมันก็ทิ้งผมนะครับมันทิ้งนุกนะครับมันทิ้งนุกให้นุกเฝ้าบ้านแล้วมันก็พากันไปถ่ายคลิป ดูครับ เราอุตส่าห์มาหาน้องๆเราอุตส่าห์คิดถึง
เราอุตส่าห์มาหาน้องๆเราอุตส่าห์คิดถึง สุดท้าย เขาหนีเรามันมันพากันไปถ่ายคลิปที่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะออกไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมานั่งเล่นกับซอยตันสักหน่อย ไลฟ์แป๊บเดียวครับเดี๋ยวไลฟ์แป๊บเดียว ให้ไปไปส่งความสุขต่อเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าสองเครื่องมันจะ ดูไม่รู้เรื่องไงทุกคน แต่สองเครื่องมันจะดูไม่รู้เรื่อง ไม่เหงาครับไม่เหงามีน้องๆ
อยู่ด้วยมาเล่นมาเล่นกับมัน วันก่อนก็ไปกับครอบครัวก็โอ้มีความสุขหลายได้เห็นรอยยิ้มคนแก่ได้เห็นความสุข นานๆเลยเธอ นานๆเลยเดี๋ยว ให้ไปไปส่งต่อความสุขก็แล้วกันเดี๋ยวไปดูไปไปเพราะนุกมาจริงๆนุกจะมาไลฟ์แค่เพลงเดียวปั๊บแล้วก็จะไปเลยนะจริงๆอ่ะ แต่น้องๆน้องๆมันให้เฝ้าบ้านให้แป๊บหนึ่งเลยไม่มีอะไรทำ ก็เลยไลฟ์เล่น
ถ้ายังไม่หายคิดถึงอ่ะวันที่หกมาได้นะคอนเสิร์ต เปิดตัว เปิดตัวริสแบนวันแรกงานแรกเปิดตัวเปิดศักราชงานแรกของปี ฝากด้วยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็
เอาเพลงนี้บอลลาเดี๋ยวนะ อ่า แป๊บนะ มาหรือมั้งน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน เจ้าของบ้านมันทิ้ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไลฟ์สองคนมันจะแยกเครื่องสอง หัวสมองไม่ได้
ให้ไปไปไล่ให้ส่งความสุขเลยกันแล้วกันนะครับ เฮ้ย กูมึงฟ้าทุกคนดูครับผมมาเป็นกำลังใจให้มันแต่มันทิ้งผมให้ผมเฝ้าบ้านนะ
ไม่รู้ว่ะ เออปิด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 งดใช้เสียงครับเอาอัดคลิปอยู่
มึงกินไปกูเผาบ้านน่ะ ทุกคนดูสิครับ กวนมันมันจะกวนมัน ทุกคนครับนี่ครับมันจะทำคลิปทุกคนดูก่อนเลยครับก่อนที่มันจะลงครับ ทุกคนดูก่อนเลยนะครับก่อนที่มันจะลงนะครับนี่ครับ นี่มันจะถ่ายคลิป ตั้งโทรศัพท์ถ่ายคลิปนี่เห็นไหมถ่ายแล้วเห็นไหม ดูไปก่อนเลยนี่ครับ นี่คือการถ่ายคลิปของซอยตันนะครับ
กูเขินไล่สดเลยเนี่ยโอ้ย
เอาเห็นไหมพี่ คือผมบอกว่า มันจะมันเป็นดาราไม่ได้หรอกครับว่ามันไม่มีจิตวิญญาณในการแสดง
แล้วจะไล่สดทำไม
เอ้าคุณต้องให้เขาเบื้องก้อนดิ
ไล่ก่อนเดี๋ยวโอ้ย แล้วแล้วดูดูดูฟุตก่อน
นี่นี่คือการมาดูฟุตนะครับเนี่ยมันตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะซอยตันทุกคลิปมันจะเป็นอย่างนี้นะนี่ครับ
เออได้อยู่
นี่ครับ
ได้ได้เลย
นี่
จอตรงนี้เลย
เออ
ครับครับ ฮะ
ไอ้ต้องบ่ยัง
ดูแล้วก็เราไปตัดใส่ไป
มันแข็ง
อันนี้อันนี้ซื้อเห็ดซื้อเห็ดใส่เพียงอย่างนี้
บริษัทนี้ครับเป็นคอนเทนต์
อ๋อเอาไปตัดเป็นคอนเทนต์ก่อนมันนะครับ แต่เราต้องใส่เพลงนะครับ
ได้ได้อยู่ได้นี่นี่ก้อนนี่
นี่นี่
นี่ปุ๊บ
นี่ทุกคนเอาเอาเอาชุดนี้เราไปตัดลงรถปั๊บเดี๋ยวมายืนเอาไปตัดเลยนะครับ
เอาลงเลย
นี่ครับเอาไปเอาเอาไปตัดก่อนเลยนะครับตัดก่อนเลยครับ
พี่เข้ามาก่อนนะเข้ามาเข้ามาก่อน
แม่งคืออะไรกูอ่ะ
เข้ามา
กูสามันเหรียญน้ำไหม แล้วก็ค้างกูไว้ในบ้านแม่ง สูนี่ สูหูว่าโดนโดนเทียซีพ่อกันแล้วกูมาหาสูนี่ ทุกเดือนเลี้ยงตนกูพ่อหน่อยเลย กูรักไอ้เบิร์ดซะบ่ ไอ้พวกเสือซ้อยตันนี่ เบิ่งครับทุกคนครับ ไม่ได้แกงครับแม่งสิวไหม ไปกดสิวมา ไม่ได้แกงนะครับ คิดถึงมันนะครับมันมามาหามันแล้วก็ มึงหัวยัง มึงบอกมึงบอกกูว่าไหน มึงบอกกูว่าไหนมึงบอกกูว่าให้กูไปถ่ายในบ้าน กูไม่ได้กูไม่ได้ออกมานี่กูถ่ายอยู่นี่นี่นี่กูในบ้านนี่ กูอยู่ในบ้านน่ะ
เขาบอกเอ้ยรบกวนการถ่ายครับ
โอ้รังแกครับรังแก รังแกครับรังแก มันรังแกครับ มัน รังแกเราไงเราอุตส่าห์คิดถึงไง ผมพาไปดูตู้เย็นซอยตันนะครับ ผมเป็นวิถียูทูบเบอร์นะตอนนี้นะนี่ตู้เย็นซอยตัน เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยว เอายับมาดีก่อนเดี๋ยวเพื่อมันมีอย่าง โอ้ ฟังเสียงครับ เอาไม่ไม่ไม่ นี่ ตู้เย็นซอยตัน นี่ครับ มีตู้เย็นซอยตันครับ โอ้ซอยตัน มีแนวติดไตตาผม เยี่ยมบ้านซอยตันนะครับ ขนมมันมีช่วงขนมว้ายซอยตันมียาด้วยโอ้น้ำเกลือครับ มียาปฏิชวนะชีวนะด้วยนะครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยขอโทษนะน้อง ครับซอยตัน มียานะครับ เอาดู นี่คือช็อปซอยตันนะครับ ช็อปซอยตันนะครับมีเสื้อซอยตันฝากอุดหนุนน้องๆด้วยนะครับนี่ เสื้อซอยตันลำโพงไฟนะครับนี่ครับที่ถ่ายอย่างดีลงทุนอย่างดีนะครับเนี่ยเอามาเพื่ออย่าง พาไปดูช็อปซอยตัน เดี๋ยวพาไปดูห้องของน้องแล้วกันนะครับ ไอ้อยู่ด้วยไอ้อยู่ในบ้านนั่นปะ ฮะ ไอ้อยู่ในบ้านนั่นปะเออ เอาไอ้ไอ้ขอไปเบิ่งห้องสวยด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้แกล้งว่ะ ซอยตันแกล้งว่ะนี่ห้องออฟเลยครับนี่ห้องโจ นี่ห้องมาร์คนะครับแต่มันล็อกแล้วนะครับ ไปเราลงไปข้างล่างดีกว่า
หายแล้ว เจอของนี้ของคุณไหม
นี่ห้องโจครับห้องโจครับ
โอเคห้องออฟห้องออฟเป็นไง
ห้องออฟ
ดูดู
ห้องออฟนะครับเราต้องเข้ามาดูข้างใน
เออมีแค่นี้แหละนี่นี่นี่จากเกาหลีเลยนี่
ใช่ไหมใช่เร็วใช่ไหมใช่เร็ว
นี่จากเกาหลี
ผมดูก่อน
ไปมาละ
เออกล่องกล่องเสื้อผ้าใส่เดี๋ยวนะครับ
ไปนั่งข้างล่างเหมือนกัน
กูเป็นนุ่งหูว่ากูเป็นยูทูบเบอร์เลยนี่
นี่กูเขาชักศึกเข้าบ้านเหรอ
ให้ผมอยากให้ทุกคนได้ได้เห็นการทำงานของซอยตันไงนี่ มีม้าเลย
เที่ยงหมดเลย
รู้เลยว่า
เอาสุดท้ายแล้ว เขาเอาเราไปนอนผมบ่
เอากูไปถอปะ
เออดีสุดท้ายแล้วนี่เจ้าพวกก่อนมาแล้วนี่
โอ้ยมึงมาแต่แหลกกูนะเฮ้ย
สุดท้ายสุดท้ายแล้วนี่ ผมผมเอาไหน
ครับ
ผมเลย แบบไหน
มีไม้แบตลูกแบตด้วย
ผมเลย
มีลูกแบตด้วยนะครับ
ว่าเอาสองช็อตให้เรา มันดังมันได้หลายเลย อ๋อมันต้องพูด
แล้วแต่แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่
สีสบายใจเลย
เอาเอาเอาหันหัวทางคุณเนาะ ของเราใส่เราต้องเอาหันหัวทางคุณ โอ้เสียผาผมยัง เพราะแต่นอน
ลงเราที่ไหนต่อ
จับเรา
อ่ามันมันจะเดินเลย
เดินเดินเดิน
เดิน
แน่น
บ่แมนดอกโบจับแล้ว
เอา
น่าเสียนี่แหละจะไปไกล
แคปลงเลยแคปลงเลยครับแคปลงเลยครับ
ไม่เห็นจำไงบ้างล่ะ
สามสามครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย
บอกแล้วมันหนาวแห้งอ่ะ นั่น
อ้าว
เอาเอาขาลงไป
ขาลงขาลง
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
เอาคัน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 ก่อนคันก่อน
เอ้หัวจะแตกเลย
วันเดียวก็คืนแล้ว
เดี๋ยวมันก็ไปหลุดเปี้ยมอ่ะ
โอ้
ตัดแล้วนะครับ
โอ้บ่ได้ว่ะ
เขาจะได้เห็นหน้า
มันต้องเอาเอาขึ้นสูง
เขาเขียนช่องสูเก็บแบบโปรโมทด้วยนี่
โปรโมทไทยด้วยนี่
ตัดสบายได้เหรอ
อ๋อไอ้โปรโมทไหนเต็มที่เลย จองไอ้ ให้โดนชแนล
แล้วโดนพี่จะตายเลย
อ่านี่เอาไหม เดี๋ยวลองนอนนอนทางหน่อยไอ้โจลองนอน
เออ
ลอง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 
มันนัดผมมา
เขาต้องเอา
นัดผมมาหาแต่ให้ผมมารอทุกคนคิดดูครับ
ถอยดาวลงไป
ทางนี้เห็นบ่
เออ
โอเค ที่ไหน
ถอยดาวลงไป เออวันนี้เขาเขาจะวางเขาวันนี้
โอ้ปวดหลัง
ทางนี้เห็นบ่มั้ง
แคปลงก่อนครับแคปลงไปก่อนเลยครับแคปลงไปเลยแคปลงเลยแคปไปครับ
หัวกูเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวเขาไปเลี้ยงเขาไปเลี้ยงกันเลยครับผม
อ่ะนั่งท่าอะไรเรื่องมันดู
มาไงกับบ้าน
โอ้
ดูดูสายตามันมองผมนะครับดูสายตาบอกบอกว่ามันมองผม
ท่านั่งรถท่า
ผมมอง
ไปครับไปท่าเนี่ย
เนาะสามสามสองเนี่ย
อุ้ยโอ้โหครับคุณไป
โอ้ยโอ้ตายตายตาย
แข็งตายแล้ว โอ้ยนั่นบอกแล้วมันหนาว
แก
โอ้ยเอาขาขาขาลง
เฮ้ย เอาหัวลง เอ้ย
โอ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้วบอกแล้วมันหนาว
โอ้ตายเอา เฮ้ย บ้าแล้วไอ้กู
แข็ง
โอ้ต้องหนาวตายแล้วไปแล้วซะ
ดูได้นี่แหละเด้อ
เหี้ยหัวหลุดว่ะ หัวหัวขาดนิดนึงว่ะ
อ๋อขาดดิ
นี่คือการทำงานของสายตันครับ
ไปแคปเอาที่ไหนไหลไป
แต่มันก็ได้อยู่ดิ
ไป
คอมเมนต์นะครับ
เออนี่
ผมก็ไปงั้นเลย
กดหนึ่งมาครับใครอยากได้ไม่ต้องเถียงกัน
โอเคเสร็จแล้ว
ผมส่งไปให้ครับ
ตายยังสิฮะ
กูโปรโมทให้สูด้วยนี่
ว่า
เออ เอิญกูมาแม่ไงกูมานั่งถ่า
แม่บอกว่ามาแต่มืออื่นแต่หมู่บ้านอยู่
นะครับ กด กดมากดหนึ่งมาผมจะส่งไปให้แบบไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินนะครับไม่ต้องเสียเงิน
เอาเลยนี่หนังไก่กรอบครับ นี่นี่นี่สั่งได้เลยหนังไก่กรอบซุมซอยตันทักได้ที่เพจซุมซอยตันช็อป
ใช่ ได้ได้ใครไปโลดไปเลยไปเลย
ก็เสาไทยแล้วลุกขึ้นมาซะ
ผมจะเอาไปให้หน้างานวันที่หกไปคอนเสิร์ตผมนะครับผมจะไปให้ครับ
จมอย่างไรมึงไม่มึง
ครับ ผมไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับทุกคนครับผมไปแล้วนะครับ